หามุมภายใน 6 เหลี่ยม ผสมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหข้อนี้ มันจริงๆนะฮะข้อนี้นะฮะอันนี้จะเป็นลักษณะของ เขาให้ PQRS เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะฮะคุณสมบัติของขนมเปียกปูนก็คือจะต้องมีด้านเท่ากันใช่ไหมด้านเท่ากันสี่ด้านเลย และมุม สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคุณสมบัติก็คือจะมีมุมอะไรครับ มุมตรงข้าม มีขนาดเท่ากันนะฮะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีมุมตรงข้าม ขนาดเท่ากันนะครับโอเคไหมฮะ ดังนั้น 2x ย่อมมีค่าเป็นอะไรครับ116หาค่า x ได้เลยนะครับก็อะไรเป็นเอา116หารด้วย2ดังนั้นคำตอบคือ x คือ58องศานะครับ ดังนั้น 2x ตรงนี้116นะครับ จากนั้นเราก็ไปดูอะไรครับ ตัวนี้มันเป็น เขาบอกว่าให้ RST เป็นเส้นตรงใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เป็นเส้นตรงนะครับ แน่นอนครับมันเป็นสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนย่อมมีด้านขนาน2ด้านดังนี้นะครับก็คือ RS ขนานกับใคร QP เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อมันเป็นด้านขนานใช่ไหมอันนี้ก็คือมุมภายในครับนี่มุมภายใน มุม S นะ S คือมุมภายในกับ 2x นะไหม มุมภายในบวกกันมุมภายในข้างเดียวกันบวกกันได้180องศานะครับก็คือมุม S บวกกับ116นะฮะมีค่าเท่ากับ180องศา ดังนั้นมุม S ก็จะมีค่าอะไรเอา180ลบ116คำตอบก็คือ64องศาไปนะนี่คือมุม S นะครับ จากนั้นเมื่อเราได้มุม S เสร็จปั๊บนะฮะตัวนี้จะกลายเป็นอันนี้64ใช่ไหม64ตัวนี้มุมตรงก็ต้องเป็นอะไรครับ116อะไรนะครับ โอ้โหคราวนี้เจอมุมอะไรฮะอันนี้กี่มุมครับมุมภายในกี่มุมเนี่ย1 2 3 4 5 6 6มุมนะฮะเฮ้ยเราจะหายังไง ผลบวกของมุมภายใน6มุม ผลบวกของมุมภายใน6เหลี่ยมหรือ6มุมแหละนะฮะ สูตรว่าไงนะฮะ180คูณ n ลบ2ไปนะครับ มันมี6เหลี่ยมก็6คูณนะฮะ6ลบ2เหลือ4 4คูณ180จะได้720องศานะฮะ ก็จับบวกกันครับตัวนี้มีอะไรบ้างเริ่มต้นจาก116ต่อมาก็เป็น120ต่อมาก็เป็น88ต่อมาก็เป็นอะไรฮะ72ส่วนตัวนี้ครับมุม W เนี่ยเขาเรียกมุมกลับนะฮะ มุมกลับนี่เอา360เลยมาลบกับ70ได้290องศาครับนี่ไง นะมุม W แล้วก็บวกมุมอะไรมุม y เนี่ยหามุม y ให้ได้นะเขาเป้าหมายคือหา x กับ y บวกกัน โอ้ทั้งหมดนี้บวกกันนะฮะนี่บวกกันไปเลยนะฮะได้686องศา ดังนั้น y มีค่าเท่าไหร่ก็เอาย้ายข้างไปลบนะฮะ720ลบกับ686คำตอบก็คือ34องศาไป นะได้ y มาแล้วนะได้ y มาแล้วนะฮะ ได้ x มาแล้วก็เอา x 58เอา y 34บวกกันคำตอบคือ92องศานั่นเองโอเค